ชุมชนบ้านหม้อก่อตั้งมานานกว่า 200 ปี โดยเป็นชุมชนที่อพยพมาจากจังหวัดโคราช เมื่อมาพบแหล่งทำเลดินเหนียวลักษณะดี ก็พากันตั้งรกรากเพื่อประกอบอาชีพที่ตนเองถนัด คือการปั้นหม้อและภาชนะดินเผา ชาวบ้านบ้านหม้อ ตำบลขวาว อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม มีการปั้นหม้ออยู่กว่า 70 หลังคาเรือน มีสมาชิกเข้าร่วมกลุ่มปั้นหม้อแล้วกว่า 30 ราย การปั้นหม้อส่วนใหญ่ ชาวบ้านจะทำกันในช่วงฤดูแล้ง ตั้งแต่เดือนธันวาคมถึงเดือนเมษายน แต่ถ้าปีไหนแล้งมาก ชาวบ้านก็จะมีช่วงเวลาในการปั้นหม้อยาวยิ่งขึ้นถึงเดือนพฤษภาคม ส่วนในฤดูฝน ชาวบ้านไม่นิยมปั้นหม้อ เพราะดินในช่วงฤดูฝนจะอุ้มน้ำ จึงทำให้เนื้อดินที่นำมาปั้นหม้อไม่แห้งสนิท และหม้อที่ได้จะไม่มีคุณภาพ ดังนั้นชาวบ้านจึงเร่งผลิตในช่วงฤดูแล้ง ก่อนที่จะได้หม้อขึ้นมาแต่ละใบ ชาวบ้านจะต้องหาดินที่มีคุณภาพดี จากแหล่งดินธรรมชาติใกล้หมู่บ้านคือ หนองเลิงเบง ซึ่งเป็นหนองที่เกิดโดยธรรมชาติ เมื่อได้ดินขึ้นมา ชาวบ้านจะนำดินมาผสมกับแกลบ แล้วนำไปเผาให้แห้ง หลังจากนั้นจะนำดินที่เผามาบดจนละเอียด แล้วอัดเป็นแท่ง เพื่อที่จะนำไปขึ้นรูปต่อไป จากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนของการตีขึ้นรูป โดยส่วนใหญ่การตีขึ้นรูปนั้นจะเป็นหน้าที่ของผู้หญิง เพราะว่าการขึ้นรูปเป็นงานที่ละเอียดและต้องมีความชำนาญ ส่วนในเรื่องของอุปกรณ์การตี จะใช้แค่ไม้ตีและหินอุดเท่านั้น ซึ่งเป็นอุปกรณ์โบราณที่สืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษ เมื่อได้หม้อที่ขึ้นรูปมาแล้ว ก็จะมาถึงขั้นตอนของการเผา โดยการเผานั้นจะใช้วัสดุที่มีอยู่ในธรรมชาติ เช่น ฟาง แกลบ กิ่งไม้ เป็นต้น หม้อที่ได้จากบ้านหม้อ ตำบลขวาว อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหม้อที่มีคุณภาพดี และได้รับการยอมรับจากหลาย ๆ ที่ ภูมิปัญญาและองค์ความรู้จากบรรพบุรุษ การปั้นหม้อคือวิถีชีวิตของคนไทยที่ควรรักษาไว้สืบไป